สวัสดีครับ ก็มาพบกับการสาธิตการแข่งขัน กระโดดเชือกประเภทเดี่ยวนะครับนะครับ การกระโดดเชือกประเภทเดี่ยวนะครับ จะมีการแข่งขันตั้งแต่ระดับ ชั้น ประถมต้นประถมปลายแล้วก็ระดับมัธยมนะครับจำนวนนักกีฬาที่ใช้ในการแข่งขันนะครับ จะใช้จำนวนนักกีฬาสิบคนนะครับ จะแบ่งเป็นชายห้าหญิงห้านะครับ ก็ส่วน การแข่งขันวิธีการเล่นอย่างไรเดี๋ยวฟังหูยศครับ
นะครับวิธีการเล่นการกระโดดกระโดดเชือกแบบเดี่ยวนะครับ จะตัดสินกันด้วยเวลานะครับ โดยนักกีฬานะครับ คนแรกจะเริ่มกระโดดนะครับ กระโดดทีละคนนะครับ กระโดดสองครั้งนะครับ กระโดดสองครั้งนะครับ เบิ้ลสองครั้งถึงจะไปได้นะครับ แล้ว คนต่อไป ปุ๊บผ่านไปแล้วปุ๊บนะครับคนต่อไปก็กระโดดนะครับจนจนจนถึงคนสุดท้ายนะครับ ทีนี้กระโดดปุ๊บ ท้ายปุ๊บนะครับแล้วแต่เวลาที่นะครับคนสุดท้ายจะต้องวิ่งไปหยิบ ไม้ผลัดนะครับ แล้วก็มาไว้ในตะกร้านะครับ ทีมไหนที่สามารถ ไปถึงตะกร้าก่อนนะครับ เป็นฝ่ายชนะครับ
ตั้งเวลาให้ได้